สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักทุกคนครับ พบกับอ้ายรง บ้านไหล่นะครับ วันนี้ก็นี่ครับ ได้ผักบุ้งนะครับ นี่ก็สิเอาไปล้างก่อนนะครับ เพราะว่าเฮาเอาไปซื้อมา เฮาจะเอาไปล้างให้มันสะอาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปล้างกันก่อนนะครับ มานะครับ บัดนี้ก็ผักบุ้งเฮาล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เด็ดไปแน่แล้วนะครับ เฮาก็เด็ดเพื่อเฮาสิได้อันนี้ เฮามาเด็ดแน่แล้ว เดี๋ยวเฮามาเด็ดให้มันแล้วก่อนนะครับ นี่นะครับ ผักบุ้งก็ล้างแล้วเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เฮาก็รอปรุงนะครับ รอปรุงแล้วก็ไปผัดนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะมาตำพริกนะครับ เอาพริกลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนำนะครับ เรามาตำแหลกนะครับ เดี๋ยวตำพริกให้มันแหลกก่อนนะครับ นี่นะครับ พริกก็ตำละเอียดแล้วนะครับ บัดนี้ เดี๋ยวเฮาก็จะมาปรุงกันนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงกันนะครับ บัดนี้ นี่ครับ พริกที่เฮาตำ ตักใส่ไปเลย เพราะว่าเฮาจะปรุงให้เร็วไปเลยนะครับ ใส่รสดีลงไปนำครับ ผงนัวจักหน่อยนะครับ ซอสหอย ซอสหอยเฮาก็คือใส่หลายแน่อยู่ดอกครับ เพราะว่าผักบุ้งรู้สึกว่าสิหลายแฮงครับ ซอสฝาเขียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้เฮาก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย ใส่น้ำตาลนำแน่นะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำตาลไปแน่นะครับ นี่เฮาจะเอาไปผัดกันนะครับ บัดนี้ เปิดไฟตั้งกระทะแล้วเฮามาใส่น้ำมันนะครับ ครับ น้ำมันมันฮ้อนนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเฮาฮ้อน เฮาใส่ไปเลยนะครับ โอ้ เต็มปากเลยครับ ครับ เอาเต็ม ผักบุ้งเฮามันยุบก่อนนะครับ ครับ ผักบุ้งเฮาก็เริ่มยุบๆ แน่แล้วนะครับ เอาเฮ็ดให้มันสุกๆ ก่อนนะครับ ครับ ผัดผักบุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แซ่บๆ นะครับ